อีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนยังคงจับตามองสำหรับสถานการณ์ที่อิสราเอลซึ่งยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆสำหรับแรงงานไทยในอิสราเอลนั้นล่าสุดได้มีการทยอยกลับบ้านเกิดเมืองไทยวันนี้คม Recap จะพามาสองมาตรการในการเยียวยาแรงงานไทยในอิสราเอลค่ะได้มีการรายงานจากนายไพโรจน์โชติเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้กระทรวงแรงงานเริ่มให้ความช่วยเหลือกับแรงงานไทยเป็นที่เรียบร้อยแนวทางการช่วยเหลือมีทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง การเยียวยาให้กับแรงงานค่ะซึ่งในส่วนนี้นั้นแรงงานไทยที่เป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศและอยู่ในความคุ้มครองโดยเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยกระทรวงแรงงานจะมีการจ่ายรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททันทีตามสิทธิประโยชน์เงินสงเคราะห์กรณีประสบปัญหาต้องเดินทางกลับประเทศไทยก่อนครบสัญญาจ้างจากเหตุสงคราม สอง การหางานใหม่ทั้งในไทยและต่างประเทศโดยกระทรวงแรงงานจะมีการเจรจาประสานให้กับแรงงานไทยที่ยังไม่หมดสัญญาและประสงค์จะกลับไปทำงานที่อิสราเอลเพื่อให้สามารถกลับไปทำงานได้เมื่อเหตุการณ์สงบลงรวมทั้งสอบถามความสมัครใจของแรงงานหากไม่ประสงค์กลับไปทำงานที่อิสราเอลสามารถแจ้งไปยังกระทรวงแรงงานเพื่อเดินทางไปทำงานยังประเทศอื่นๆส่วนคนที่มีความประสงค์จะทำงานในประเทศไทยทางกระทรวงแรงงานพร้อมหางานให้โดยสามารถแจ้งมาที่กรมการจัดหางาน สาม ฝึกทักษะฝีมือรองรับอาชีพใหม่กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลและบุคคลในครอบครัวสามารถติดต่อสถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่ตั้งอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศเช่นอุบลราชธานีอุดรธานีนครราชสีมาสกลนครศรีสะเกษบึงกาฬบุรีรัมย์หนองบัวลำพูเชียงรายพิจิตรอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีจันทบุรีและนราธิวาสเพื่อเข้ารับการฝึกทักษะด้านอาชีพเสริมและสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวต่อไปได้ สี่ ดูแลสิทธิประโยชน์และค่าจ้างค้างจ่ายในส่วนนี้ได้มีการสั่งการให้อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานและประจำประเทศอิสราเอลประสานนายจ้างเพื่อดำเนินการจ่ายค่าจ้างส่วนที่ยังค้างจ่ายอยู่และอยู่ในระหว่างการเจรจาค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสี่มาตรการในการเยียวยาแรงงานไทยที่อิสราเอลค่ะหลังจากนี้แล้วคม Recap จะพามาอัปเดตสถานการณ์อะไรหากไม่อยากพลาดติดตามข่าวสารสามารถติดตามได้ที่คม Recap ค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ